เรามาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับผม
Okay.
โอเคครับผม Are you ready?
Okay.
เราเริ่มเลยนะครับผม 3 3 2 1 go. อะไรอ่ะไม่พ้นหรอ เขาทำยังไงอ่ะ เขาทำยังไงอ่ะ เขาทำอย่างนี้เลยเหรอ Oh man. Oh my god. โอ้โอ้โอ้ตะคริวกิน วิ่งนะครับผม I can do this. ใครชนะครับ ว้าว ใครกดกิ่งก่อนเหรอครับผม ผมเหรอ Who first?
Me.
ไม่กันหรอกครับใครกดก่อนครับ พี่มาร์คกดก่อน ไปทำความสะอาดบ้านนะ โอ้ย힘들어เดี๋ยวไปนะครับเริ่มแก่กันแล้ว So heavy.
I know.
Huh?
You didn't do this.
I did that.
You go like this.
Yeah, you did that too.
No, I couldn't.
Really?
Yeah.
เขาโยนจริงเหรอครับผม แล้วเข้าเลยเหรอ
First try.
Really?
Properly.
Probably. I do it properly all the time.
Oh, you.
เขาบอกว่าเอาเอเกียวแต่แบบต้องเอาจริงจังนะครับผม โอ้ยไม่ไหวอะพวกเนี้ย
Come on. You loser.
뭐 무슨 말하지?
Nothing. Just 말 안 해도 돼. You could just.
만족해?
No, but are you guys satisfied? One more time?
เนี่ยไม่ใช่งานผมใส่กันอย่างเงี้ยนะ
One more.
Okay, what do you want me to do?
Okay, just do sexy, sexy dance.
Okay. <sighs> Speak Thai then. Okay, one, two, three. รักแต่หนูเยอะๆนะคะ บัตร MC ผมหายไปไหนครับ ซึ่งเกมนี้นะผมเราก็จะเดี๋ยวเราจะมีตัวเลขขึ้นแบบนี้นะผมแล้วจะให้พี่มาร์คเนี่ยปาลูกบอลนะผมให้โดนเลขในแต่ละเลขนะผมซึ่งแต่ละเลขเนี่ยบางเลขก็จะมีอาหารที่มาร์คชอบออกมานะครับผมและบางเลขเนี่ยก็จะมีบทลงโทษนะครับผมที่มาร์คสามารถปาได้ทั้งหมด5ครั้งเท่านั้นนะครับผม But wait ถ้าเกิดปาได้บทลงโทษเนี่ยครับผมก็ต้องโดนรับบทลงโทษไปนะครับผม โอเค then are you ready?
Okay.
Five chance only.
Okay.
โอเค then งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากลูกบอล
How many punishment is there?
Five.
What?
What? มีบทลงโทษทั้งหมด5บทลงโทษนะครับผมแล้วก็จะมีของกิน3ของกินครับ
Okay.
เอ้ย4สิ
벌칙 피할 수 있는지 한번 보자.
โอเคเริ่มเลยครับปากครั้งที่1ครับโอ้เลข9นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเอากลับบ้านไปเลยครับ
It's 벌칙?
This 벌칙อ๋อโอเค
진짜?
อันนี้คือบทลงโทษแรกนะครับผม You have to do this face
This one?
อือฮึเนี่ยครับกล้อง close up เลยนะครับผมเตรียมถ่ายรูปครับ
This one?
พอใจไหมครับไม่พอใจโอเคโอเค let's go next one.
So, twerking and there's sexy dance and
Oh, they have so many there, you guys see. Actually, I kind of snip it, but you know. <laughs> มาครับ <laughs> Seven. อ๋อแตงโมปั่นนะครับผม Good job, good job.
So I get demo fun?
แตงโมปั่น yep. Give me <laughs> two five. <laughs> เลขที่5ครับ Twerking dance. So short. 제대로 해야지. พร้อมไหมครับ You have to do like this. Yeah. ขอ close up ตูดพี่มาร์คได้ Good job, good job. โอเคครับผม
엉덩이 없어요.
โอเคเขาบอกเขาไม่มีตูดครับ โอเค Next, what number?
I don't trust you guys.
Let's do number one. Two. เลข2นะครับผมอ๋อ You know what it is?
Morning Glory.
Morning Glory ผักบุ้งไฟแดงนะครับผม โอเค
6 or 4? 4?
Four. โอเค โอเค Nice. โอ้เอากี่รอบดีครับผม How many times you want to do? เออเขาพี่กระดุมมาพี่กระดุมมา Yo, it's your solo fan meeting. ปวดไหมครับปวดไหมครับอ้าวนี่คอนเสิร์ตหรือโชว์อะไรครับเนี่ยโอเค
How many?
20 times. อ๋ออ๋ออ๋อเยอะไป 10 10 times 10 times. 1 2 3 ผมกลัวเหมือนกันนะโอเคครับผมตบมือให้กับพี่มาร์คด้วยครับโอเคครับผมอาจจะไม่ชนะอาหารทั้งหมด3อย่างนะครับแต่ว่าก็ได้แตงโมปั่นกับผักบุ้งไปกินที่โรงแรมนะครับผมโอเค You know win everything, but it's okay.
It's okay.
Got two food. โอเคนะครับผม
First single, and the reason is because it meant a lot during that time. And it's about just, somebody always controlling you and, you understand? Somebody always controlling you and just you're not being able to be yourself, not being able to breathe. So I just want you guys to enjoy it and have fun. And if you guys know the song, just sing along.
Translate.
Yes.
เขาบอกว่าเอาวันนี้เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เตรียมแดนเซอร์หรือว่าแต่อาจจะไม่ได้การเต้นเยอะครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะพยายามไปให้ใกล้ๆทุกคนให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ Eye contact.
Eye contact.
โอเคครับผมยังไงก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมขึ้นมาอีกครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ยกเวทีนี้ให้ของพี่มาร์คก่อนนะผมขอเสียงกับพี่มาร์คนะครับขอบคุณมากครับ
Okay. Okay. You guys ready for some more songs? Okay, we're gonna take it back to our old songs. Let's go.